เอาลงนี้ถอนอีกนี่
นี่รอบเช้าครับ
เรามาถอนอีก
เร็ว เบียร์
เร็ว จะยอมแพ้
ของก็ดีอีหลี
มาทานว่ามึงจะซื้อเหล้าศรีสะเกษนี่
ของผมแถวนี้แม่น
นี่คือบรรยากาศนะครับ
ตอนลงไปหน้าผาฟังกูไหน ตอนลง
<laughs> คือบรรยากาศครับ อันนี้ตอนเช้าๆ นะครับ ที่ภูหินด่างครับ แล้วก็จะมีต้นพะยอมครับ ต้นพะยอมบ้านเฮาครับพี่น้อง กำลังบานหอมเนาะครับ แต่แบตจะหมดครับ ผมจะไล่ถ่ายเบิ่งครับ ด้วยบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศรอบๆ นะครับ รอบๆ ครับ รอบๆ ครับ รอบๆ บรรยากาศรอบๆ ครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับที่พัก หม่องพักคืนนี้ครับ กีต้าร์พิณครับ ตอนเช้าๆ มีอะไรที่น่า นี่ครับ อันนี้คือ จะมีตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ที่เป็นจุดชมวิวครับ จะมีน้องๆ อีกกลุ่มหนึ่งครับ อยู่ข้างล่างครับ และนี่คือครับ บรรยากาศแห่งนะครับ ตอนเช้าๆ ครับพี่น้องผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ และเมื่อคืนนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นจักหน่อยครับ ผู้บ่าวหนึ่งกับผู้บ่าวเบียร์ครับ บ่มีไผเฮ็ดได้ครับ เข้ามาเนี่ย 100 คนนะครับ เป็นพันคนนะครับ มีผู้ใดครับ หาหม่องพักบ่พ้อครับ เจ้าที่ครับ <laughs> หลงเลย กำลังมาฮอดครับ กำลังมาฮอด ผู้บ่าวเบียร์กำลังมาฮอด อธิบายความหลงให้หน่อย เป็นยังไงเมื่อคืน
เมื่อยแล้วครับ เมาเหล้าจนต่างเหล้าเว้ย
อ๋อ เหรอ ที่รอไปคุยผู้สาวลาวอะ พอไปคุยผู้สาวลาวครับ เลย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งหลัก
หัวจะหัวแต่โทรหาฉุกเฉินนี่แหละ
มันสิโทรได้
โทรได้อยู่ครับ เขารับอยู่
ฮะ
แล้วเขาสิติดต่อกรมป่าไม้ให้
ห่วย มาสร้างว่า เป็นตาอายเขาสิ บอก
ไว้ไว้อยู่นะ
อันนี้คือนะครับ อันนี้คือฝั่ง อันนี้คือหลักเขตนะครับ ประเทศไทยกับฝั่งนี้ประเทศไทยครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็อันนี้แล้วนะครับ พอตรงนี้ อันนี้เป็นฝั่งของ ฝั่งสปป.ลาวนะครับผม หลักเขตครับ โอ้ นี่เป็นหน้าผานะครับ เป็นหน้าผาครับพี่น้องผม แต่ตรงนี้มันมีความยังครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้อง ไม่มีต้นไม้นะครับ ที่เราสามารถเอาไว้เป็นกับข้าวได้ครับ ไปกินได้ครับพี่น้อง เป็นอาหารได้เนาะ ผมมองไปฝั่งโน้นนะครับ แต่มีอีกยอดภูอีกยอดหนึ่งครับ แต่ผมบ่ทราบว่าเป็นหยัง เป็นยอดภูตรงไหนครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ความสวยงาม บรรยากาศครับ น่าประทับใจครับ ทุกอย่างอยู่นี่มีหมดนะครับ ผักกะเม็กบ้านเฮาก็มีครับ แล้วตรงนี้มันอย่างหนึ่งครับ มันจะมีต้นพะยอมครับ ต้นพะยอมบ้านเฮาครับพี่น้องผม บานนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอม พอดีลม ตอนเช้าๆ นะครับ ลม ลมเย็นสบายครับ เมื่อคืนตอนช่วงหัวค่ำมีลม ลมแฮงครับ มีลมแฮง แต่ว่าช่วงประมาณสัก 3 4 5 ทุ่มนี่จะเป็นบรรยากาศที่หนาวครับ หนาว หนาวครับ แล้วก็พอประมาณสักเที่ยงคืนเนี่ยครับ ก็อากาศพอดีครับ อุ่นนะครับผม อันคือฝั่ง สปป.ลาวครับผม ตอนนี้ครับ ตอนนี้คือฝั่ง สปป.ลาวครับ ตอนนี้บ่เห็นแสงนะครับ บ่เห็นแสงตะเว็น เพราะว่ามันมีเมฆครับ และมีขี้ฝ้าหลายครับพี่น้องผม แต่อากาศเย็นสดชื่นครับ สดชื่นมากเลย
เมื่อคืนเห็นโตอยู่ประมาณ 4-5 ทุ่มนี่แหละ เขาว่าบ่ เขาว่า โอ้ย ผมไปย่าง ผมคิดว่าผมย่างลงไปพู้น ผมสิลงไปพู้นนะ ก็คอยฮอดลักโคกเด้ ย่างไป
นี่ครับคือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศข้างล่างครับ ข้างล่างฝั่ง สปป.ลาวครับพี่น้องผม นี่คือบรรยากาศข้างล่างนะครับ
โอ้ย ว่าบ่นอนไหน ไปบ่นอนแล้วก็นอนตัว เช้าจะออกเลย จำได้ จะหาทำกินเหล้าแล้วลงไปหาเข้าน้ำนะ มาเมา
ยังไม่เห็นแสงตะวันครับ น้องๆ ครับ
มันคือสูงแท้ ย่างเลียบไปหาหม่องต่ำๆ มาเลยนี่ ต่ำไปเรื่อย ต่ำไปเรื่อย มันย่างไกลรถพุ่น ไปตกคู่ใส่รถ
เพราะนั้นนะครับ อันนี้คือประสบการณ์นะครับ <laughs> บอกก่อน ประสบการณ์ของคนที่มาพัก คนที่มาค้างคืนนะครับ กลางคืนครับ ห้ามเดินทางเด็ดขาดนะครับ แต่ใครที่เขาว่านะครับ ไม่กลัวหลง คือถนัดในการหลงทางก็ย่างครับ ไปเลยครับ ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตครับพี่น้องผม นี่คือบรรยากาศครับ ตอนนี้น้องเอ็มกำลังทำการก่อไฟครับ เฮาก็สิพากันย่างไก่ครับ มีกล้วยครับ อย่างหนึ่งครับพี่น้องผมคือการเดินทางครับ ระวังครับพี่น้องผม เพราะสิ่งของที่เตรียมมาครับ โดยเฉพาะปัจจัยของน้ำนะครับ น้ำปัจจัยสำคัญเลยครับ การที่ขึ้นมาพักต้องเตรียมน้ำอันดับแรกเลยครับ แล้วไฟครับพี่น้อง จะเป็นไฟฉายหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ต้องให้พร้อมครับ มันสิบ่ได้กลับไปกลับมา คือน้องๆ ทั้งน้องหนึ่งครับ กับน้องเบียร์ครับ กลับไปเอาน้ำ หลงทางครับ มาบ่ถืกครับพี่น้องผม เพราะตรงนี้สัญญาณจะหายากมากนะครับ สัญญาณจะมี แต่ว่าตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับ ตรงภูผาด่าง ภูหินด่างนี่ครับพี่น้อง ตรงหลักเขตนี่ครับ อันนี้จะมีคลื่นนะครับ จะมีคลื่นอินเทอร์เน็ตนะครับ เต็มครับพี่น้องผม สามารถที่จะไลฟ์สดได้ อย่างหนึ่งก็คือพี่น้องให้เตรียมนะครับ แบตนะครับ แบตโทรศัพท์นะครับ หรืออะไรแล้วที่หรือกล้องอะไรแต่ครับ เตรียมมาให้พร้อมครับพี่น้องผม มันจะได้บรรยากาศครับ ในการที่จะพี่น้องอาจจะไลฟ์สดจังซี่นะครับ ไลฟ์สดนะครับ ตอนกินข้าว ตอนอะไรนะครับ ตอนที่เฮาธรรมชาติกลางคืน ถ้าเป็นเดือน ถ้ามีเดือนนะครับ เดือนหงายเนี่ยจะสวยมากครับ จะสวยงามมากครับพี่น้องผม ถ้าเป็นเดือน ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะครับ ให้บรรยากาศพี่น้อง คันสิมาอีหลีก็ศึกษานะครับ ว่าเฮาควรจะมาตอนมีเดือน ตอนเดือนขึ้นครับ ข้างขึ้นข้างแรมก็ได้นะครับ ที่มีเดือนขึ้นนะครับ แต่บรรยากาศที่สวยงามครับพี่น้องผมนะครับ เรากะเดินทางมานี่ตรงถึงที่พักนี่ ผมว่ามันอาจจะให้เกิน 6 โมงนะครับ จะได้บรรยากาศที่ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วก็เห็นวิวนะครับ ที่สวยงามมากครับ พี่น้องสิหายเหนื่อยเลยครับ แต่ผมบอกว่านะครับ ต้องนะครับ ต้องมีคนพื้นที่นะครับนำทางมา แล้วก็รถที่ใช้นะครับ ต้องเป็นรถที่ ถ้าจะเอารถส่วนตัวขึ้นมาครับ เป็นรถที่แต่งโดยเฉพาะนะครับ ที่จะเดินทางนะครับ ลุยๆครับ ในสายที่จะมักชอบเที่ยวนะครับ เนาะ แต่ถ้ารถเจ้าของก็เสี่ยงครับ ถ้ารถปกติเสี่ยงกับการที่จะเสียหายเสียเงินนะครับพี่น้องผม นี่คือบรรยากาศเช้าๆนี้นะครับ ผมแบตสิหมดครับ เดี๋ยวผมสิบ่ได้เก็บภาพที่ ตอนนี้เรายังไม่เห็นตะวันนะครับ ไม่เห็นแสงตะเว็นเลยนะครับ เพราะว่ามันมีเมฆเยอะครับ อันนี้คือครับ กลางคืนนะครับ ห้ามออกจากที่พักเกิน 100 เมตร ไม่ท่านอาจหลงทาง และไปนอนนะครับ <laughs> ไปนอนทั่วที่ทั่วแดนนะครับ <laughs> แน่ๆ คือครับ อย่าลืมครับ แต่ละคนต้องมี แน่ๆ คือไฟครับ ไฟฉาย ไฟแช็กอะไรก็ได้นะครับ ที่มันสามารถที่จะช่วยเราได้เวลาเราลืมนะครับ มื้อนี้มาแล้วครับ ไทยศรีสะเกษกับไทยอุบลนะครับ ไทยอุบลนี่ของพื้นที่ครับ ลืม ไทยศรีสะเกษครับ บ่กลัวกับปวงครับปะนี้ แต่ซุมนอนก็นอนดีซะเหลือเกิน โอ้ยครับ
อันนี้หาทางออกอย่างเดียว นอนคิดอย่างเดียว
โอเคนะครับ เดี๋ยวแบตผมสิหมดครับพี่น้องผม อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ ครับ มันสิบ่ได้ครับพี่น้องต้องเตรียมขึ้นเนี่ย อย่าลืมกันแล้วกันนะครับ ไฟทุกคนต้องมีติดตัวนะครับ ไฟฉาย ไฟแช็กอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเวลาเราเกิดฉุกเฉินขึ้นมานะครับพี่น้องผม แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือและกล้องถ่ายรูปครับพี่น้องผม แล้วก็อย่าลืมครับนะครับ อย่าลืมนะครับ การเดินทางต้องระมัดระวัง ต้องมีคนในพื้นที่หรือแวะถามนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ ของอุทยานก่อนครับ ก่อนขึ้นมาจะมีที่เจ้าหน้าที่อยู่นะครับ ถามรายละเอียดนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างครับ แน่ๆ ครับ ฝากหน่อยครับพี่น้องผม สำหรับการทิ้งขยะนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นมีขยะที่ถิ่มที่เป็นที่เป็นทางไว้นะครับ ให้เก็บด้วยนะครับ ตามผมดูนี่ มักจะมีคนที่ทิ้งขยะไว้เยอะแล้วมันไม่สวยครับพี่น้อง ไม่งามเลยนะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันนะครับ นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะขึ้นนะครับ เริ่มเยอะขึ้น แล้วทีนี้ก็ขยะครับ ปัจจัยสำคัญเลยนะครับ แล้วก็การก่อไฟเหมือนกันนะครับ อย่าลืมครับ ก่อไฟต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องผม เป็นพื้นที่สมบูรณ์แบบนะครับ เป็นนี่เลย อันนี้คือที่ทิ้งขยะนะครับ เจ้าหน้าที่จัดเตรียมให้แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยทิ้งกันเนาะ อ่ะนะครับ บอกนะ ย้ำๆ นะครับ เรื่องของขยะนะครับผม ช่วยๆ กันหน่อยนะครับ เราจะได้พื้นที่อันสวยงามครับ อยู่กับเรานานๆ คุ้มค่าครับพี่น้อง การเดินทางมาคุ้มค่านะครับ